สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องลุงวิมล คนทำเกษตรเด้อพี่น้องเด้อ กาสำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้องเสาร์วันอาทิตย์ที่9เดือนพฤศจิกายน 2568พี่น้องพามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันบ้าน นางัวพี่น้อง ขายแล้วไป โอ้หลายไปได้ราคามันค่ามันนั่น โอ้ 65,000 <coughs> นี่พี่น้อง 65,000 เพิ่นว่า ลูกเถิกลูกแม่ล่ะ
ลูกแม่
ลูกตัวแม่ลูกหยังลูกเพิ่น
ลูกเบิ่ม
ลูกเบิ่มบ่ เพิ่นว่าลูกเบิ่มได้พี่น้อง มันได้ลูกจักตัวละตา
ลูกสองเนี่ย
โอ้ลูกสองค่าท้องสมหยังไว้ในท้องนั่น โอ้สมเพชรลำโขงไว้นี่พี่น้องควายงาม เพิ่นจะเมื่อรีเฝ้าไทยสักก่อนจะเพิ่นเอานี้ก่อนสูงเท่าไหร่ความสูงนั่น
140
104ท่วมหัวฮอดเจ้าของเพิ่นพี่น้องเอ้า หางยาวดีเนาะ โอ้หางไหม เบิ่งหางลามหางยาวหางขวาหางดีพี่น้อง ควายเลี้ยงนี่เป็นแต่เลี้ยงเด้ นี่พี่น้อง ลูกกับตัวแม่อย่างดีข้างในสม เพชรลำโขงไว้60,000เท่าไหร่ก็
65,000
65,000
ก็ได้อยู่ดอก
ราคาต่อรองได้เนาะส่งไกลไปได้ละบาท
ทั่วไทย
ส่งทั่วไทยบอก65,000นี่
ส่งทั่วไทย
ส่งทั่วไทยว่าซั่นเบอร์เฮาเบอร์ไดบาทนี่
บอกไว้นะ
ศูนย์หยังหัวหน้าเบอร์เฮาศูนย์หยัง
089
089
9171
9171
025
025นี่พี่น้องฝ้าวโทรมาเด้อพี่น้องเด้อมีตัวเดียวนี่เด้
ก็ได้
เนาะงามงามงาม
โทรมาเดี๋ยวนี้ลดให้1,000
คุณอ่ะเพิ่นว่าโทรมาซ่องนี่ลดอีกให้อีก1,000ว่าซั่น
ซื้อลองมันซะดอก
เอาโทรมาโทรมาพี่น้องโทรมา
มัก
นี่ บ้านนางัวของไผละสองตัวนี่ เอาตลอดควายเจ้าบ่นี่ เท่าใดล่ะนี่
โอ้ยตัวละหมื่นพันนี่นะครับ
โอ้10,000แม่เบิดบ่หรือผู้เบิดโอ้ยควายแม่ตัวนี้พี่น้อง
ทับกันก็เป็นแม่เบิด
โอ้ควายแม่ควายแม่10,000มาติ
ครับ
สองตัวนั่นก็22,000แล้ว
แม่นครับ
ราคาห้องต่อได้อีกอยู่
ต่อได้เล็กน้อยเด้อครับ
นี่พี่น้องเพิ่นว่าต่อบ่หลายเด้อเพิ่นว่าตัวงาม
ครับ
เบอร์เฮาศูนย์หยังบาทนี่
098
098
440
440
0821
0821เอาพี่น้องโทรเข้ามาไวๆเด้อนี่พี่น้องเด้อนี่อันนี้แม่ลูกบาทนี่ ทางไผน้อแม่ลูกนี่เนาะ เอาเฮาบ่เน็ต ของห่างผมดกมันบ่ สงสัยผมดกปกไรเนาะ โอ้ผมมันคือปกไรดีเนาะ <laughs> พ่อผมดกปกไรพ่อใหญ่ผมดกปกไรควายไผนี่
อันนั้นควายผมครับ
โอ้เท่าไหร่ราคาเพิ่น
15,500ครับแม่ลูก
15,500 บาทพี่น้อง คุณพ่อผมดกปกไหลวิ่งกระเสียกระเสยมาทำไมเห็นวะ
ลูกตีเจริญ
โอ้
ลูกตีเจริญ
เขาจะว่าในนิทานนะว่า
เอาลูกไป
ลูกแม่บ่
ลูกเถิกครับ
ลูกตัวเถิกมีหำพร้อมโอ้ อ้วนดีเนาะ
โอ้อ้วนดี
15,000
15,500
โอ้เงิน 15,500 ราคานี่ส่งไกลไปได้บัด
ส่งประมาณ7 โล
7 กิโลว้าย 15,500
ควายลูกแรกเด้อ
เนาะควายลูกแรกควายเลี้ยงพี่น้องเป็นตะเลี้ยงอยู่เอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้อง พ่อใหญ่ผมดกปกไลเด้อพี่น้องเด้อเบอร์เด้อบัดนี้
084
084
393
393
5164
5164นี่ส่งได้7 กิโลว่าซั่น โอ้ มันคือนิทานนี่เด้อเนาะเพิ่นว่า เพิ่นเขาว่าไปซื้อควายมานำไผว่าซื้อน้ำพ่อใหญ่อันผมดกปกไลว่าซั่น มาหล่อซื้อควาย <laughs> ไปฮอดกลางทาง
ตัวตอง
ไปฮอดกลางทางแล้วเหรอเขาว่าเจ้าได้ควายมานำผู้ใดว่าซั่นซื้อน้ำอีตาหัวล้าน <laughs> นิทานหรอกว่า พอได้ยินบ่แล่นฟ้าวแล่นไปเอาแล่นไปเอาสิไปเอาควายคืนเขาว่าคุณพ่อผมดกปกไหลวิ่งกระเสียกระเสยมาทำไมเห็นว่า <laughs> โอ้ยว่าสิไปเอาควายเจ้าบ่เอาควายคืนเลยบัดแหมกันเขาพร้อม
จางว่า
ห่วย ตามันคือเป็นตาเพชรบัด
ตามันคักอยู่ได้
โอ้เท่าไหร่ละเพิ่นว่านี่
เพิ่นว่า 30,000 คูณนี่
สองตัวนี่บ่ โอ้ ว้ายตาเพชรพุ่นเด้อบักเถิก โอ้ตัวละหมื่นบ่นี่11,000บ่
ตัวละ 10,500
โอ้ตัวละ 10,500ว่าซั่น โอ้ต่อรุดได้อีกอยู่ ได้เลยเนาะต่อเลยเจ้า สุดท้าย ตัวเดียว
ที่เป็น500
11,500ว่าซั่น โอ้ตาเพชรมันซื้อตัวนี้แม่ โอ้
ขาย 30,500
โอ้ นี่แม่หนึ่ง เพิ่นว่าเจ้าบาทอันนี้ เพิ่นว่า 30,000พุ่น
30,000กับ500
ตัวนี้นั่นหวยมันเป็นอยู่บ่
3,000ไป
มันยัง 3,000 นี่ 13,000บ่
23ได้บ่
โอ้มันเป็นทันที มันฮอด 23มันบ่
คำแรกเด้อคำแรกเด้ คำสอง 40,000บ่ได้คำสองนั่น บ่
โอ้มันม่านบ่นี่ โอ้
ประมาณ
เพิ่นจะได้ 33,000
30,500
โอ้ 30,500
ไป23
23
คำแรก
เอาดังมันคือขึ้นเทิงเถอะ
ดังมันสาก
ฮะ
มันสาก
โอ้เสื้อขึ้นเทิงโพด เขาเจ้าต่อราคากันอยู่พี่น้องเขาเจ้าต่ออยู่เอาให้เขาเจ้าต่อกัน มาเบิ่งควายห้อยไผ่ แม่ลูกเนาะ แม่ลูกพี่น้องแม่ลูกลูกแรกลูกตัวผู้ลูกตัวเมีย ลูกเถิก แม่สูงเท่าไหร่ฮะ
แม่สูงอยู่128 29
เพิ่นว่า128 29ความสูงของแม่เพิ่นราคาเท่าไหร่บาทนี่
17,000
17,000นี่พี่น้อง ราคาห้องควายพันธุ์บ้านๆห้องนี่ละ ราคาห้องต่อรองเอา17,000เอาผู้ใดสนใจก็จังโทรเข้ามาสอบถามเอานี่แม่ลูกคือกัน
แม่ลูกคือกันครับ
ลูกผู้เนาะ ลูกแรกบ่ ลูกแรกบ่ ความสูงเท่าไรแม่เพิ่น
แม่เพิ่นสูง103อยู่ได้ตัวนี้
103บ่นี่เพิ่นว่าสูง103มาสั่นเขียวยังบ่ล่ะ
แขวห้างกับแขวหกนี่
โอ้เขียวหก
ครับก็ยังนุ่มๆอยู่นี่
โอ้ก็ยังหนุ่มพี่น้องเพิ่นว่าเขียวหก
แขวหก
เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้ แม่ก็สูงร้อยเท่าไรก็
130
30ราคาเดี๋ยวบัตรนี่
ราคา16
16,000นี่พี่น้องราคาห้องต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อพันบาทอันนี้แม่นางเนาะฟังนี่เขาบ่แม่นของเบิดเฮาเบิดบ่ ห้อยไผว่านอนเบิดแล้วพี่น้องเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
083
083
535
535
9892
9892เด้อพี่น้องเด้อห้อยไผทางวานอนพุ่นล่ะพี่น้องแม่นางหน่อย ฮอดหมื่นบ่นี่เอาเขาคือหน้าคือไปแต่แพงอยู่ล่ะ แม่นางแม่นางพี่น้องโอ้แม่ย่างดี แต่ว่าเจ้าบ่ของบ่อยู่ เจ้าของบ่อยู่เจ้าของบ่อยู่
สวยพอมีวัดดัดนิสัย
เอาบาทนี่ เซ็ตเลยบาทนี่ <laughs> มันบ่พอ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 เอามาแม่
ดัดนิสัย
ตายบาทนี่มันเป็นย่ามขึ้นดิ เอาน้ำบ่
เอาน้ำมา บ้านกับวัด ขัดกัน ก็บรรลัย
มีตัวซอยละบาทนี่ โอ้ต่อบ่เอา
บ้านสวยบ้านจะสวยพอมีวัดดัดนิสัย
เบิ่งรอดพี่น้องเอ้ย
วัดขัดกัน มันสุดท้ายแล้ว
ว้า
วัดกลางบ้านมี
ไอ้กล้วยซะก่อนเนาะ 10,500บ่โอ้ย ห้อยทองคำลำสิ่งว่า11,500ว่าซั่น ย่างขึ้น หาก่อนย่างหาก่อน ก็เลยมาหากำหำคนเศร้าใส่หำไว้ไว้เลยเอาแม่เอาแม่เรื่องใส่หำแม่เก้าแม่กำแม่เอาแม่เรื่องไทยผู้ใดพูดหำนั่งอยู่ต่อหุ่นไปกำมึงดู โอ้ผู้นี้บ่เป็นทาดิพี่น้องเราจะไปยืนใกล้เด้อ หากำไม่ยิ่งเหมือนใครเลยกำหำผู้ชายนำกันเว้ย โอ้บ่เป็นทาเลยห่างเนี่ยนี่ ยกให้แม่ถือไว้ให้ยังในมือนั่น เอาห้อยทองคำล่ำซิ่ง
ไปเติมมาแล้ว
ไปเติมเพิ่นว่าไปเติมมาแล้วได้แล้วมันบอก
เอาทั้งวัดกับ